Hello สันเจงครับผม มาเจอกันอีกครั้งกับ Mirror's Edge part ที่ หก แล้วนะครับผม กับอีหมวยไต่ตึก มา เราก็มาด่านนี้ครับ สุดยอดแห่งความโหด ลุ้นกันไปครับ ยิ่งยากเรื่อยๆ นะครับผม ไป ลุยกัน จะความดูตอนที่แล้วไล่ล่าตามบุคคลปริศนา
Head toward the building with the big stupid dog symbol.
ที่เป็นนัก ฆ่านะครับ
Loading bay should be a way in.
อ่ะ ไป ไปถึงนั่นนะ ได้ ทางไหนวะเนี่ย ดูสิ อ่า อ่ะ ไม่ใช่เว้ย หาทางอื่นไหน ขึ้นได้ไหมไม่ได้ อ่ะ ตรงนั้นปะใช่แหละ ขึ้นฟ้าบได้ ทางนั้นปะไม่ใช่ ใช่ปะอย่างนี้แหละ อ่ะ อ่า เจอ ไปเลย ไปเยอะปุ๊บ กระโดด สไลด์ ย้าย เออ ปั๊บ โอเคครับ ไป ไปต่อ กระโดด ปึ๊บ นั่น หลังคาอีกฝั่งหรือเปล่า ไปดิ ไป ไม่ถึงครับ โอ้ย เจ็บ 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 ปีน นะ ตามสเต็ปแบบที่เล่นๆกันมา ไป ปีนขึ้นไปครับ ไม่รู้ว่าตานี้ รอบนี้ McSanji จะเล่นตายกี่รอบครับ มาดูกัน ไป นั่นแหละ กระโดด อุ๊ย โอ้โห นึกว่าไม่ถึง ปั๊บ ไป โอเค ปีนบันได มีบันไดปั๊บ เราก็ปีนครับ อะไรแดงๆ เราปีนหมด McSanji ก็อัดคลิปรอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับ เกิดเหตุผิดพลาดสองครั้งแรกแบบอัดไปเสร็จมันมีเด้งหน้าเดสก์ท็อปขึ้นมา มันเลยหยุดอัดอัตโนมัตินะครับ ก็เลยต้องอัดใหม่นะ <laughs> อะ อะไรวะ อ่า โอเค ไปต่อ เหมือนสัญญาจะขาดหายครับ เพื่อนเราเมิร์ส ทางไหนวะ เอ๊ะ ข้างล่าง นั่นไง เออ ไปได้ปะไปได้ โอเค ปีนพับ ไปทางไหน ทางนู้นไม่ใช่ ทางนี้ไม่ใช่ อ่ะ ประตูแดง เจอประตูแดงก็ต้องเข้าไปก่อน โอเค ปั๊บ ข้างบน อ่ะ ข้างบนนะ โอเค ก็เดี๋ยวบอกให้ไปทางนู้น ถูกทาง ถูกทางแล้ว ปีนไป โอเคครับ ทางนี้ตัน ไปทางนู้น อ่า โอเค เวลาหาทางไปไม่ถูกกดเดทไปครับ มันจะหันไปทางที่เราต้องไป <laughs> สะดวกดี ไม่งั้นหลงทางแย่เลย เอ๊ะ มีคนอยู่ คิวมัน ไม่ต่อย มันต่อย อุ๊ย แมงสู้ เฮ้ย อย่ายิง อุ๊ย นั่นแหละ เรียบร้อยครับ ได้ปืนมาแล้ว นั่นหนึ่งคน สองคน เห็นนะ เห็นปะ นั่นแหละ ยิง ตายซะ โอเค อีกคนนึงครับอีกคนนึง ตายซะนั่น มีใครอีกไหนดูสิ เฮ้ยมียิงมา เฮ้ยนั่นไงอุ้ยอันตรายมากไหนดูกี่คนวะนั่นไงเจอแล้ว เอาอับแล้วก็ยิง อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะมีถังระเบิดยิงใส่ถังระเบิดเลย คนหนึ่งป่ะมีไว้ นี่ไง ไหนมีใครป่ะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วก็ทิ้งปืนไปปีน หัวเชือกครับหัวเชือกปั๊บอุ๊ฟ ไงต่อไปทางนู้นเหรอ หาทางลงก่อน โอเค อ่าได้ถูกทางแล้วไป ข้างหน้าป่ะไม่ใช่ทางตันอ่ะประตูแดงนั่นไงเข้าไปเลย ทางสูง อ่ะปีนทางนี้แหละ คิดว่าไป อ่ะน่าจะใช่ครับไปกำแพงฟุบโอเค เห็นไหมครับเอ๊ะไหน อ่ะโอเคต้องชิงกำแพงครับปั๊บ โอเคไปไม่ใช่ ทางนี้ อ่า กระโดดนะเฮ้ย ล่วงล่วง ล่วงโอ้ย ไอ้ ล่วงครับอ่ะใส่ต้องปีนขึ้นไปครับ ไป ไปเอาไม่ใช่เว้ย ประตูมัน ไม่ใช่สงสัยสวิตช์นี่แหละสวิตช์นี่แหละมา ที่เสียงวอนะเอ้ย มีเสียงคนโอ้ยยิงมาจริงด้วยโอ้ยตำรวจ โอ้ยเอาไงดี หาที่หลบก่อน มีกี่ตัวเนี่ยเช็คก่อนเช็คก่อนหนึ่ง อันนี้มีสองมีมากกว่านี้ไหม ไม่น่าจะมีแล้วโอ้ย เอาไงดีวะบูแล้วกันไปไอ้ ไอ้นี่แหละเอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนทีบต่อยอุดนต่อย นี่แหละเรียบร้อยได้ปืนมาแล้ว ปืน ยิงแม่งก่อนเฮ้ยมีคนทางซ้ายครับเสียงปืนยิงมาทางซ้ายด้วยฆ่าแม่งทิ้งก่อนเออ ไหนอยู่ไหนมานี่มันโอ้ย นี่แน่ไอ้ยิงยิงยิงต่อยตายเอ้าไอ้ยิงไอ้คนนั้นไอ้คนนั้นตายเอากระสุนหมดไอ้กู เก็บไปมาไหม นั่นแหละ อยู่ไหนยิงยิงเรียบร้อยมีอีกเปล่า มีอีกไหม ไหนดูซิเช็คก่อน
Looks like P K have their offices somewhere ahead.
มีอีกเปล่า อ๋อโอเค เส้นทางบอกให้ไปทางนู้นนะครับ ไปทิ้งปืน แม่งน่าเอาปืนสะพายไปที่ตัวเนี่ย <laughs> ไอ้ยะกระโดดปั๊บโอเคไป เข้าไปแล้ว นะ กระโดดกองแดงบอกให้กระโดดกระโดดอ้าวแล้วกูไปไงต่อ ยังไปมันจะไปได้ไหมเนี่ยอ่ะ ลองเสี่ยงดูแล้วกัน ลองเสี่ยงดูอ้าวอ๋อมันดับพอดีครับดับพอดีไปเลยเอ้ยอุ้ยเกือบล่วง หล่นมาฟึบโอเค ไม่ไปไม่ได้ไปทางไหนอ่ะประตูแดงอยู่ข้างหน้า ประตูแดงอยู่ข้างหน้าไป วะ
According to the plans, there should be a way through beyond the conveyor system in there.
ไหน ลงมาข้างล่างก่อนแล้วกัน อ๋อบอกให้ไปเข้าไปในห้องควบคุมนะครับ ปีนไปดู อ่ะ ทางไหน อ่ะบอกให้ไปทางนู้นเหรอ ใช่ไหมไปลองปีนขึ้นไปก่อนแล้วกัน อ่า โอเค ปีนปั๊บ ใช่ป่ะนะน่าจะใช่แหละ ไปปีนเอ้าวิทล่วง เอ้าไม่แตะกำแพงครับสงสัยจะชี้กำแพงไม่พอเอาใหม่เอาใหม่ ชี้กำแพงกว่านี้อ่าไปปีนฟึบโอเค ถูกแล้ว อ่าเป้าหมายคือห้องออฟฟิศตรงนั้นนะครับปีนได้ด้วยถูกทางแล้วถูกทางแล้ว อ่าถูกทางแล้วเรียบร้อยไป มีอะไรไหมมีอะไรไหมเอ๊ะสวิตช์โอเคสวิตช์กด แล้วมีอะไรวะประตูเปิดเหรอ ประตูเปิดเหรอ อ่ะ
Hurry up, before they find you, Nate.
เออรู้รีบอยู่ ทางไหน อ๋อโอเคประตูนั้นเปิดนะครับช่อง สไลด์ไปวิ่ง รู้สึกเหมือนเราโดนไล่หลังมานะ
You must be getting close to P K Central now.
หรือเปล่า เคเซนทันนาวแปลว่าอะไรวะไม่เข้าใจทางนี้เปล่า ไม่ใช่ อ๋อประตูไป มาวิ่ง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 อะไรข้างบน
Should be somewhere below you.
เฮ้ย แอบแอบไม่เห็นใช่ไหมโอเคไม่เห็นไป ทางไหนทางนี้แหละใช่ไหม ชิงกำแพงฟ้าบโอเค ไปทางไหนต่อ ไม่ใช่อ่ะอ่ะบันไดเจอแล้วไป เออ โอเคถึงพื้นละ ไหนต่อ นะทางบังคับนะปะสกโลดฟ้าบเรียบร้อยโอ้ยเกือบร่วง อ๋อสูงไปมั้งอ่ะบันไดลงไปก่อนให้มันต่ำกว่านี้หน่อย เผื่อตกมาไม่ตาย ทางไหนป่ะไม่ใช่เว้ย วันนี้เอาวะสงสัยต้องนี่แล้วก็ไปทางท่อนะครับ ไป เห็นแดงๆกระโดดคว้าไปก่อนคว้าไปก่อนคว้าไว้ก่อนวบโอ้ยถูกต้อง โอเค อ่าไฟหายไปแล้วครับเรียบร้อยสีแดงหายไปแล้วแสดงว่ามาถูกทางแล้วในห้องมีอะไรบ้าง มีอะไรไหมเอ๊ะสวิตช์ ไฟนั่นแหละ อ้าวลิฟต์ขึ้นไปแล้วเอาไงวะ อ่ะอ๋อ มีช่องอยู่ข้างล่าง แน่ มีทางลับนะครับไม่ใช่ของลับแต่เป็นทางลับลงไปนึกว่าตาย ไหนต่อ โอเคเอ๊ะทางซ้ายมีเสียงอ่าประตูเปิดไป สัญลักษณ์รูปหมาเนี่ยองค์กรอะไรก็ไม่รู้ เหมือนห้องทดลองเลยเนี่ย ขาวจ่องเนี่ย ขาวจ่องเลย ปั๊บ อ๋อสวิตช์กด อ๋อเป็นลิฟต์ไหมครับ ป่ะ ข้างบนมีอะไรวะอยากรู้จังเลย ปั๊บอ้าว cutscene ครับ มามีเน็ตเล่นไหมโอ้อีหมวยแบนครับ
Jackpot. Think I found the nerve center, Merc.
อ่ะมีอะไร
Could be some kind of
Nerve Center
training room. Drake.
เป็นห้องฝึกเหรอ
What are they training them for?
เด รกอ้าวไอ้แจ็
You mean there's something left in the city they haven't managed to tax, ban, or regulate?
คไนท์นะครับ นี่ เมอร์ส หัวหน้าเรานะครับอ้าวมีอีอีหมวย
What the hell's left, huh?
ด้วย
Us.
มีเคสด้วย
Merc, get your gun.
You know, that's never too far away.
อ่า
Why?
This,
ทำไมวะ
this training, Merc. This Project Icarus,
มันเป็นศูนย์ฝึกนะ
Pirandello Kruger,
Project Icarus มันเป็นอะไรเนี่ย
they're not here to bolster the police. They're being trained
ไม่ใช่ศูนย์ฝึกตำรวจแต่
to come after us. After the runners.
ฝึกไว้เพื่อตามหาเรา
All the runners. Everything okay up there?
ตามหา runner
Quiet as a grave.
runner ทุกคน
Just me,
ก็ คือฝึกเป็น runner นี่เองนะฮะ
birds, and the best black market surveillance equipment money can buy.
เอามันฝึก เป็นศูนย์ฝึกให้เป็น
It's him.
runner เพื่อตามหา runner พวกเรานะ
The guy I saw at the mall.
เอ๊ะ
Just seen him on camera,
อ๋อ
on the deck of a boat at the
อันนี้นักฆ่าที่เราตามหาอยู่หรือเปล่า
Done enough. Right now, it seems you're sitting in the lion's den. So please, haul ass out of there.
บอกให้เรา รีบไปรีบเพ่นไหมครับ โอ้เลยเอามาเดี๋ยว ยายก้นออกมาเร็วนะจ๊ะตัวเองไป เออเป็นสุด สถานที่ฝึกจริงด้วยนะเนี่ย มี ที่ปีนด้วย
Chatter's gone berserk. Blues know you're there. Get out now.
อ้าว รู้สึกว่าตำรวจจะตามมาเรานั่นไง รู้สึกว่าจะต้องเพ่นนะครับ <laughs> ไปดีกว่าสองคนไม่น่าจะไหว โอ้เสียงฝีเท้ามันไล่หลังเรามากเลยครับเนี่ย โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยกูกระโดดปั๊บทางนั้นแหละทางนั้นแหละกระโดด ใช่ต้องใช่แน่ๆไป โอ้ยเสียงมันไล่หลังมามากกว่าเสียงมากครับ นะ ปั๊บแต่กำแพงครับปั๊บโอเคอุ้ยแม่งมาโอ้ยเสียงมันใกล้มากอะ เสียงมันใกล้มากอะ โอ้ยเสียงมันใกล้มาก วิ่งมาแล้วโอ้โหแม่งสูงมากครับประตูแดงอยู่ข้างหน้าไปแล้วกระแทกโอเคไป วิ่ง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  กดสวิตช์เรียบร้อยครับไปละพวกแกบ๊ายบาย อ่าไม่ทันละสิ เอ้ย หวาดเสียวกันเลย โอ้ย โอ้ข่าวไม่ต้องดูแล้วเนี่ย breaking news อะไรเนี่ย emergency อะไรสักอย่างโอ้ไม่สนใจละ ทางสูงมากครับลิฟต์ขึ้นนานมาก อ่ะเปิดละไป เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยโอ้โหแม่งมา เพน อ๋อทางลัดกระโดดเลย ไปวิ่ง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  เหมือนโดนไล่หลังมาแล้วทะลุกำแพงไม่ใช่ทะลุกระจก ทางนั้นนะครับมันบอกไว้ทางนั้น กระโดดครับถูกทางแล้วมีสีแดงกำกับอย่างนี้ซะถูกทางแล้ว โอ้ยตำรวจตำรวจโอ้ย อะไรแวบๆข้างบนวะ กระโดดทางนั้นนะโอ้ยไอ้โหแม่งตามมาจริงด้วย ครับมาถูกทางแล้วมั้งครับเนี่ยน่าถูกทาง
There's some train
แล้วโดนยิงไล่หลังมาด้วย
Could be a way out.
ให้เฮ้ยอะไรแวบๆไม่สนแล้วเพนก่อน ไปทางนั้นใช่ไหมเอ้ยสลิง สลิงแล้วกันสลิงแล้วกันน่าจะเร็วกว่าน่าจะเร็วกว่าสูงไปป่ะเนี่ย ลงไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อรถรถไฟมาพอดีครับโอ้โห
Warn the other runners.
Do it.
โอ้ย
I'm going after that guy.
หวาดเสียวมากอ้าวไม่ตายเลยนี่หว่ากู <laughs> อันนะแล้วก็จบไปแล้วครับผมกับ part ที่หกนะครับผมหวังว่าจะสนุกกันนี่ก็ภาพความละเอียดให้มากขึ้นนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ